แต่ละมื้อแต่ละเดย์ <laughs> น้ำยังไม่ได้อาบนะคะทุกคน อุ๊ย ดูทรงผม ก็จะมีฝุ่นอะไรไม่รู้อยู่บนหัว <laughs> แวะมาทักทายตอนเช้า เช้าไหม 10 โมง แวะมาทักทายตอน 10 โมงค่ะ อุ๊ย <sighs> เวลาไม่ได้ลงคลิปหลายๆ วันนี้คิดถึงไหมคะ ไผล่ะสิคิดฮอดเจ้าแม่นบ่ วันนี้ไม่มีอะไร แวะมาทักทาย น้ำยังไม่ได้อาบเลย แล้วก็จะไปปั่นผ้านะคะ ไม่ใช่เพิ่งตื่นนะ ตื่นนานแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้อาบน้ำเฉยๆ อยากมาทักทายนะคะ อันนี้เป็นฟิลเตอร์นะทุกคน ถ้าตื่นมาแล้วสวยแบบนี้ก็ดีนะ ดีไหม ใครก็อยากตื่นมาแล้วสวยนะคะ ใครก็อยากสวย แต่ถ้ามีเงินก็อาจจะสวยกว่านี้อยู่ แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย ไปอาบน้ำ ตากผ้า ปั่นผ้าก่อนนะ